สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ จะมาบอกชาว 12 ราศีถึงวิธีการแก้เคล็ดรับราหูย้ายเพื่อความรวยง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ราศีเมษอาจารย์แนะนำให้คุณนั้นนะคะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ และทิ้งรองเท้าคู่เก่าที่ชำรุดฉีกขาด เพื่อถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆและเป็นการเรียกเงินเรียกทองค่ะ ราศีพฤษภอาจารย์แนะนำให้คุณนั้นนะคะดูนาฬิกาต่างๆรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาแขวนหรือนาฬิกาที่คุณสวมใส่ที่ข้อมือว่าเรือนไหนถ่านหมดเรือนไหนชำรุดเสียหายแก้ไขซะเพราะว่าจะทำให้ชาวราศีพฤษภสิ่งใดที่เคยติดขัดมาไม่ทันเวลาจะได้มาอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ชาวราศีมิถุนอาจารย์แนะนำให้คุณซื้อ power bank ใหม่หรือซื้อพัดลมมือถือใหม่เพื่อกระตุ้นพลังลมในตัวคุณและคุณนั้นจะได้รับความช่วยเหลือและสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ ราศีกรกฎแนะนำให้ซื้อผ้าปูที่นอนใหม่จะเป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีเขียวอ่อนก็ได้ซักให้เรียบร้อยและปูนอนในช่วงหลังดาวราหูย้ายเพื่อปูรากฐานธุรกิจการงานการค้าขายให้ก้าวหน้าและได้กำไรค่ะ ราศีสิงห์อาจจะแนะนำให้คุณซื้อเครื่องคิดเลขมาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานหากคุณทำธุรกิจแนะนำให้วางไว้บนที่ใส่เงินเพื่อช่วยกระตุ้นให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเงินไหลมาเทมาแล้วก็รับทรัพย์เต็มกระเป๋าค่ะ ราศีกันอาจจะแนะนำให้คุณเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ใบใหม่และนะคะใส่เงินให้เต็มกระเป๋าในช่วงเดือนตุลาคมนี้เพื่อที่จะต้อนรับความรวยและโชคลาภที่จะเข้ามาค่ะ ราศีตุลอาจารย์แนะนำนะคะให้คุณนั้นนะคะไปนั่งกินข้าวริมแม่น้ำหรือริมทะเลเพื่อรับพลังลมที่ดีเพื่อจะช่วยให้ชาวราศีตุลนั้นเปิดรับโอกาสใหม่มิตรภาพใหม่และได้รับความก้าวหน้าในงานที่ทำค่ะ ราศีพิจิกอาจารย์แนะนำให้คุณนั้นเคลียร์ตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าไหนที่ใส่ไม่ได้ชำรุดฉีกขาดให้นำไปทิ้งหรือนำไปบริจาคเพื่อที่จะล้างดวงขจัดสิ่งไม่ดีให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ราศีธนูให้คุณนั้นเปลี่ยนแก้วน้ำแก้วกาแฟใหม่เพื่อที่จะช่วยให้คุณนั้นได้เจอคนที่จะมาสนับสนุนชวนให้คุณนั้นไปรวยและที่สำคัญจะได้ผลประโยชน์ก้อนโตค่ะ ราศีมังกรอาจจะแนะนำให้คุณนั้นทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดห้องพระในช่วงเดือนตุลาคมนี้เพื่อช่วยให้คุณนั้นมีโชคและได้เงินก้อนที่รอคอยค่ะ ราศีกุมอาจารย์แนะนำให้คุณนั้นซื้อไฟฉายหรือโคมไฟตั้งโต๊ะมาติดไว้ที่บ้านหรือที่ห้องเพื่อกระตุ้นดวงชะตาเวลาที่มีปัญหาคุณสามารถที่จะพบเจอทางออกของปัญหาได้อย่างง่ายดาย และราศีมีน อาจารย์แนะนำให้คุณนั้นไปหาหมอไปตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อที่จะสะเดาะเคราะห์ให้พ้นทุกข์และผ่านช่วงที่ดาวราหูอยู่กับคุณ1ปีครึ่งได้อย่างปลอดภัยและแข็งแรงค่ะ และนี่ก็คือวิธีแก้เคล็ดรับราหูย้ายเพื่อความรวยง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ